สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กและราชอาณาจักรนอร์เวย์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 มีนาคม 2556 วันนี้เวลา 0:32 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 950 เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กตามคำกราบบังคมทูลเชิญของกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ไทย ประจำราชอาณาจักรเดนมาร์ก และเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรนอร์เวย์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 มีนาคม 2556 มีคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน